สวัสดีค่ะ เรากำลังจะเดินทาง
ไปของกันค่ะ
ไปทำอะไร
ไปกินข้าวดอนเขา
กินปลานะคะ
โอ้ยอย่ามา ไม่ใช่ข้าเลี้ยงหมู
ค่ะ ยากนำเมียน้อยผัวค่ะ เฮากำลังสิไปลงของ โอ้ย ตั๋วเพิ่นบ่ อ้าว ไปปากซองบ่ อ้าว คือสิเปลี่ยนทาง บ่แม่น บ่แม่น ไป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  เดินทาง อันนี้โซเฟอร์เฮา
ไป
เดี๋ยวพ้อกันอยู่ของพี่น้อง
ใครพะโล้เสียมาอีหยังลูกแม่ก็
กำลังจะออกรถแล้วค่ะ ลงทงลงท่า เอาบ่แม่นติ ลงของติเนาะเฮ้ย ลงท่า
ลงท่าจ้า
ของที่เราเตรียมก็มี ติ๊บข้าวนะคะพี่น้อง แล้วก็เอียงเฮ้ย อันนี้แกงไข่มดแดงบ่
ออมไว้ใส่ไข่มดแดง
ออมไว้ใส่ไข่มดแดงพี่น้อง สำรองไว้จ้า
เห็นไหม
หาบ่ได้ปลาบ่
หาบ่ได้ปลา
อันนี้หยังแจ่ว
แจ่วค่ะ
แจ่วปลาแดกพี่น้อง ข้าวกะสิมีกินค่ะ ไฟไหม้หม้อนางหญิงล่ะ
ปลากับมักเอาเรียบร้อย จะไปปิ้ง
อันนี้ก็ปลาคองนะพี่น้อง แต่ว่าสิลงไปกินปลาคอง แต่ว่าได้ปลาคองไปแต่เฮือนพี่ เตรียมไว้ อันนี้มักไปสิไปปิ้งเพคะ แซ่บๆนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มากินข้าวนำกันเลยมื้อแลงเด้อ Go สบายดีพี่น้อง ตอนนี้เฮาเดินทางมาฮอดของแล้ว ที่นี่คือกงพนังช้างนั่งพี่น้องเอ๋ย ตะเว็นกำลังสิตกพี่น้อง งามเลย นี่ก็สิเป็นกงพนังสถานที่ท่องเที่ยว ของเมืองสองคอนนะพี่น้อง กงพนังช้างนั่ง
มาโปรโมทเพิ่นมาเนี่ย
จ้า ขออนุญาตเด้อเจ้าปู่เด้อ ช้างตัวใหญ่ ว้าว น้ำของ จุดนี้ก็เป็นจุดชมวิวพี่น้อง ไปถ่ายรูป สบายดีกงพนัง โอ้ย ตะเว็นกำลังสิลับขอบฟ้าพี่น้อง งามสวยจังเลย อุ้ยวิวสวย อีน้อยนี่มาถ่ายรูปกับตะเว็นนี่เร็วๆ งามแท้น้ำของไหลหลั่ง เอาไปยืนด้วยท่า เฮามาแวะกงพนังก่อน ก่อนเฮาสิไปอัน อีกท่าหนึ่ง
กินปลาบ่
กินปลา เออ อีกท่าหนึ่ง
อยู่แถวสะพัง
ปะปะปะ นำหน้าพาทาง เจ้าเป็นไกด์นำเที่ยวไปเบิ่งอัน หม่องอันต้นจำปา
ไปไปไป
ไปไปไป
ถ่ายบ่ บ้านนะ
ถ่ายแล้ว หันประเด็ด ไปเชิญหญิง
ลูกเขาลงมาล้างเริ่มแล้ว
มื้อนี้หัวหน้าทาเฮาโซเฟอร์รถเป็นไกด์นำเที่ยว
มาเบิ่งธรรมชาติ
สถานที่นี่ก็สิเป็นหม่องอัน เวลาเป็นบุญปีใหม่เนาะ บุญปีใหม่ลาว ก็คือสงกรานต์นั่นแหละพี่น้อง ก็สิเป็นหม่องเพิ่นลงมาเล่นมาเที่ยวกันคือหม่องนี้
มันเป็นหินเนาะ
สถานที่นี่ก็อยู่บ้านหนองบัวทาพี่น้อง ขออนุญาตเด้อเจ้าปู่เด้อ บ่ได้มีธูป บ่ได้มีธูปไปจุด สิพาขึ้นไปเบิ่งหม่องอัน ต้นจำปา ต้นจำปาภาษาไทยเอิ้นหยัง ต้นลั่นทมบ่วะ อ้าว รอดนี่เลยบ่ ลงนี่บ่ได้บ่นี่ นี่ นี่ นี่หม่องนี่
หม่องนี้เด้อ เจ้าสิไป
นี่นะ นี่ก็ลงได้ อันนี้ก็สิเป็นพระพุทธรูป เวลาวันที่เท่าใดที่เพิ่นเอาพระลงมาสรงนะ
13
วันที่ 13 นะพี่น้อง เพิ่นก็ 13 เมษา เพิ่นก็พระพุทธรูปลงมาสรง แม่นอยู่บ่ถา
แม่น
ทางลงนี่นะ
แม่นแหละ
ถ้าสิขึ้นไปเบิ่งหม่องอัน
แม่นว่า
ต้นจำปาพี่น้อง ยุคหม่องโขดหินใหญ่ๆ นี่นะ เกิดอยู่ในอันโขดหิน เกิดโดยธรรมชาติ บ่ได้มีผู้ใดมาปลูก อ๊ะก็ก็ก็อ๊ะก็ก็ก็
มีทางลงต่างหากนะสิ
แม่นบ่
ถ้ำอยู่ลุ่มก็มีได้ เห็นบ่
บ่
เที่ยวถ้ำอยู่ลุ่มก็มี
มันค่ำแล้ว ย่านเขาถ่า เขาทะลุมาติ
มันทั้งลุ่มเพิ่นมีชื่อถ้ำแต่ละ
เออ เพิ่นเขียนไว้เนาะ ว่าเฮาขึ้นหม่องวิวหม่องสูงๆ นี่แหละ
แต่เฮาอันมาเล่นสงกรานต์นะ ทุกคนทุกคนนะ
ต้นจำปาพี่น้อง นี่เกิดอยู่แถวโขดหินเนี่ย กำลังออกดอก นี่กำลังผลิดอก แต่ว่าช่วงสงกรานต์นี่สิบานเป็นดอก นี่ก็กำลังบานเบิดนี่
ต้นจำปาแล้ว
กำลังบานค่ะ
เนี่ยสีหัวนั่นนะ เขาเจ้าฮ้องว่าหัวหยังวะ
หัวแข หัวเหือบ่
หัวเหือบ่หยัง ที่เขาฮ้องกันว่านั่นนะ
ฮะ คันสมมุติเฮาลงไปทางนี้ได้เลยบ่วะ ข้ามไปนี่บ่ได้บ่
ข้ามแท้ จะลงผู้ล้มบ่
สิมีแต่ต้นจำปาพี่น้อง อุ๊ย อุ๊ย
ทางลงพุ่น มันเป็นยังไง
โอ้ย กำลังเป็นดอกงามเด้ค่ะ
งามบ่
อ่ะ พี่น้อง กำลังเป็นดอก
โอ้ วิธีชาวบ้าน เจ้าหาปูหาปลา
เขาเจ้ายังล่องเรือหาปลาอยู่ยามค่ำๆ โอ้ย โขดหิน พี่น้องเห็นเฮือหินบ่ นะ สั่นเสิบเงิบอยู่นะพี่น้อง อันนั้นเพิ่นว่าเป็นเฮือ แล้วก็สิมีแบบคล้ายๆ คืออัน หัวหยังเกาะ หัวแขก็มี แต่ว่าบ่ได้ลงถ่ายข้างล่างให้เบิ่งเนาะ
ถ้าลงเป็นถ้ำนะ ถ้ำนี่ได้เห็นบ่นะ ชื่อถ้ำแต่ละถ้ำนี่มัน เอ้า เอ้า
มันก็สิมีแต่โขดหินใหญ่ๆ พี่น้อง ณ บริเวณนี้นะ โอ้ย งามตะเวนเด้
เอ้ย บ่ลงก็อย่าเนาะ
บ่ลงนะ บ่ลง บ่ลง มีแต่ ก็แวะชมนิดหน่อยแต่เดี๋ยวเพิ่นมาเฮ็ดรั้วไปแล้วเนาะ
คิดว่าบอกกระจายที่ทางหนังมัน ขับของ
โขดหินนะที่ยืนอยู่ตอนนี้นะเป็นโขดหินบักใหญ่ๆเลย เมื่อก่อนนี่มันบ่ทันได้จุกันได้มองนี่นะ เดี๋ยวนี้มันจุกันแล้วเนาะท่า ไปเฮากะไปท่าอีกท่านึงมองเฮาสิไปกินปลา เนาะพี่เนาะ
ครับต้มต่อไป
อันนี้สิเป็นก้อนหิน โขดหินบักใหญ่ๆเลยพี่น้องที่ต้นจำปาเกิด ฮอดแล้วพี่น้องทีมงานเฮาลงมาครบเบิดแหละ แต่ว่าเจสียังอยู่ข้างบน บ่ทันได้ลงกำลังสิย่างลงพี่น้อง ทีมงานเฮามาครบกันแล้ว ปูเสื้อปูสาด ริม แม่น้ำโขง มากิน ข้าวแคมน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ ซื้อป่าจักว่าเพิ่นซื้อได้คือบ่ อันนี้ก็สิเป็นตรงข้ามกับฝั่งไทยเนาะ ตรงมองนี้มันสิเป็น บ้านหยังบ้านบุงเขียวแม่นบ่ แต่ว่า ข้างเทิงขึ้นไปนี่มองนี้จะเป็นบ้านบุงซวย เดี๋ยวเฮาสิย่างลงไปพี่น้อง สมทบกัน ข้างล่าง
ซุปเปอร์
ย่างลงมาหาเลยพี่น้องเมื่อยเมื่อย พร้อมหรือยัง สวัสดีค่ะ ทีมงานของเฮามีหยังแหน่เตรียมลงมามื้อนี้
มีแจ่วแมงแคงจ้า
มากินป่าเตรียมแจ่วแมงแคงนำ แม่นหยังเด็กน้อยซองนะ
อันนี้เนี่ยยั่วๆค่ะ
เออ
ลองท้องไว้ก่อนเดี๋ยวกัน
<laughs> ลงมากินปลาคล้องแต่ว่าเตรียมปลาคล้องมาแต่เฮือน
เพิ่นสิปิ้งเฮ็ดได้
กระดาษเออไปเอากระดาษในรถน่ะร้อย
กระดาษสามใบ
แต่ว่าหนูไม่ได้เตรียมอะไรนะหนูเตรียมท้องมากินอย่างเดียว
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
เตรียม
ค่ะเดี๋ยวบัดเฮากินเฮาจังตั้งกล้อง อันนี้อีกเป็นอีกกลุ่มหนึงพี่น้องเพิ่นลงมาก่อน
เบิดเบิดมาครับ
ของอีแหงคือว่า
เบิด
นี่
เดี๋ยวจะเอาอย่าง
ทอดไม่แข็งบ่เฮ้ย
กำลังลงมือแหละพี่น้อง
มาสิเจ้ามากินวะซุปเปอร์
เอาก้อนเอาก้อนเอาก้อน เป็นจังไดแซ่บบ่คะ มีอะไรเอ่ย
ยังบ่ทันครบเลยนี่
ยังบ่ทันครบเนาะถ้าปิ้งปลา
ปิ้งปลา
แข้ง
เอาเรา
แต่มันแข็งออมไหว
คั่วไก่
โอ้มากินปลา <laughs> ได้กินอาหาร
ปิ้งปลา
มาแต่โคกมีแต่อาหารมาแต่โคกทั้งนั้น เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บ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 อ๋อน้ำเก๊กฮวยเฮากับมีเล็กหน่อยเนาะน้ำเก๊กฮวยเฮากับมีอยู่สิหน่อย
มาเลยสิ
เออจ้าไม่ได้ไม่ได้ ทางนั้นกำลังปิ้งปลาอยู่ บรรยากาศก็กำลังร่มรื่นดีพี่น้องเอ๋ย เขาเจ้ายังล่องเรือหาปลาอยู่บ่ เด็กๆ เด็กๆ ไม่หนาวหรือ
แหงแหงแหงขนาดจริงๆ นะ
ถืกใจแล้วเนาะ ถืกใจอันลีโอแล้วเนี่ยนะ
ได้บ่ปลา
ถืกใจนายลีโอ
ได้ปลาบ่ ปลาจองได้เนาะ
เออ ปลา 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 จองค่ะ จอง ว่าแนวใด
ได้อีกบ่
บ่มี เจ้าหาแนวใดจังบ่ได้ ปลาค่อก็เอาไป ไปกินสองคน ไปหาปลาแนวใดได้แต่ปลาค่อตัวเก่านั่น ลูกเมียอยู่เฮือนสิกินหยัง
กินปลาค่อตัวเก่า
กินแต่ปลาค่อตัวเก่าน่ะมันก็เบื่อแล้วว่าอยากกินปลาของ โอ้ย ถ้าร้านซื้อปลาก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาค่อตัวเดียววะ สิได้เสวยอยู่บ่คะพี่น้อง ได้แต่ปลาจ้อยค่ะพี่น้อง ปลาจ้อยค่ะ ปลาขี้โก้ อ๋อ มันเด็ดเนาะ
ว้าย
บ่ได้ปลาใหญ่พี่น้อง
สดๆ จ้า
จ้า แล้วเฮาเฮ็ดแนวใดกินน่ะ ย่างบ่
ย่างจ้ะ ปิ้งฮ้อนๆ แซ่บๆ จ้ำแจ่วน้ำผักจ้า
ปิ้งปลาน้ำโขง บรรยากาศค่ำๆ พี่น้องกินนำกันแซ่บๆ จ้า
บ่เห็นแม่สอน
กำลังย่างพี่น้อง
เขาเอาอีร้อยลงมาน้ำนั่นแล้ว
กำลังย่าง ย่างด้วยเจ๊ร้อน สวัสดีค่ะ
จ้า
จ้า โอ้ย แต่ร้อน
ตายไปเฉย
ย่างปลาสดๆ พี่น้อง
นี่เอาตัวนี้ไปกายดูเบิ้งรอดเบิ้งเงิน
แซ่บๆ แซ่บๆ
เบิ้งดู เออ
พ่อแม่พี่น้อง ปลาขางลาย
แม่นบ่ ปลาขางลายบ่เฮ้ย
แม่น
จ้า ปลาขางลาย
อะย่อย อะย่อย
หรือว่าแบบ
อย่าว่าบ่สุภาพได้ กูตบมึงได้ ไม่ หยุมหน้า ปลาคิโกะคิเกม แซ่บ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 
สีมึงน่ะโชคดีแหละ
ค่ะ ถูกหวยรวยเบอร์
กินช่องเกลือ